สวัสดีครับ พบกับ KAKAsoccer รีวิวนะครับ วันนี้เป็นคิวการรีวิวรองเท้าที่หลายๆคนให้ความสนใจอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นกระแสนิยมในประเภทรองเท้าของรองเท้า sneaker หรือรองเท้าลำลองทั่วไปนะครับ นั่นก็คือตัว Adidas YZY นะครับ แต่ว่าวันนี้แปลกตรงที่ Adidas YZY มีรองเท้าฟุตบอลออกมาแล้วเหรอ อ่า ที่เห็นกันอยู่ตรงหน้าของทุกๆคนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันดูว่ารองเท้าประเภทนี้เอ่อมีมาให้ดูมีมาให้ใช้กันได้ยังไงนะครับ ในรีวิวคลิปนี้ของ KAKAsoccer ครับผมตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย รองเท้า YZY เนี่ย มันมีเป็นสตั๊ดด้วยเหรอ มีเป็นรองเท้าฟุตบอลด้วยเหรอ อ่ะฮะ ทีนี้นะครับผมก็เลยต้องขออธิบายกันก่อนว่าจริงๆแล้วนะครับ รองเท้าตัว YZY เนี่ยไม่ได้มีเป็นรองเท้าฟุตบอลหรือรองเท้าสตั๊ดให้เราได้ซื้อจำหน่ายมาสวมใส่กันนะครับ แต่ทว่าครับมี เอ่อ มีบุคคลท่านหนึ่งที่อเมริกาแล้วกันนะครับ ก็ เอ่อ ชื่ออะไรเนี่ยผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาได้นำนะครับ รองเท้าตัว YZY เนี่ยครับ ตัวข้างบนเนี่ยครับ ออกจากพื้นรองเท้าเดิม แล้วก็ได้นำพื้นรองเท้าที่เป็นพื้นสตั๊ดนะครับ ของตัว Adidas เอ ซี อี สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ เอามาปะประกบกันครับ เพื่ออะไร เพื่อเขาแค่จะ create รองเท้ารุ่นใหม่ๆมาสักคู่หนึ่งเพื่อใช้เป็นการส่วนตัว แต่ทว่าเมื่อรูปมันออกมาทางอินเทอร์เน็ตครับ ก็ไม่พ้นสายตาของ KAKAsoccer ที่จะ ให้โรงงานผลิตมาแล้วก็นำมาวางจำหน่ายกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตเจ้าตัวนี้แล้วก็ เอ่อ เวลาสวมใส่รู้สึกเป็นยังไง ตัวนี้ผมได้นำไปรีวิว test กันแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ upper ก่อนนะครับ ถ้าพูดถึง upper ของตัว อ้าว ที่แรกผมลืมบอกชื่อรุ่น ชื่อรุ่นเนี่ย เจ้าของที่เขา create มาเนี่ย เขาตั้งชื่อรุ่นไว้ด้วยนะครับ เขาตั้งชื่อว่า เอ่อ Yeezy Soccer Boost 350 ส่วนเลข สามห้าศูนย์ หมายความว่าอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนวัสดุเนี่ย ตรง upper เนี่ย เขาจะแน่นอนเลยครับ เป็นตัว Primeknit นะครับ เป็นวัสดุถัก ของ Adidas นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุด้านบนเนี่ย คือพูดง่ายๆเลยถ้าใครเคยเห็นรองเท้ารุ่นของ Yeezy มาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเขายกทั้งรุ่นด้านบนมาทั้งหมดเลย แต่มีความพิเศษอยู่ตรงที่รูร้อยเชือกครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Yeezy เนี่ย มันจะมีรูร้อยเชือกแค่สามรูแบบนี้นะฮะ เพราะว่าอันนั้นเขาเป็นรองเท้าประเภทรองเท้า sneaker นะครับ มันก็จะไม่มีรูร้อยเชือกอะไรให้มากมาย แต่ว่าเมื่อทาง โรงงานผลิตมาเป็นรองเท้าฟุตบอลนี่ครับ เขาก็เพิ่มรูร้อยเชือกขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ร้อยมากขึ้นแล้วก็ นะฮะ มัน มันจริงๆมันก็จะร้อย ออกมา นี่ฮะ แล้วก็มัดเชือกตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาสวมใส่เพราะว่าเราจะนำไปใช้เป็นรองเท้าฟุตบอลแล้ว อ่า ทีนี้นะครับ วัสดุของตัว ตัวนี้ตัว Primeknit นี้นะครับ จะเป็นวัสดุถัก ขึ้นรูปขึ้นมาเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัว Yeezy ตัวนี้มันจะมีรอยต่อตรงด้านหน้านี้ นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นวัสดุเดียวกัน เอ่อ ตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่นะครับ ปักขึ้นมา เป็นเอกลักษณ์ของ Yeezy ตัวนี้นะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ของ Adidas แบบ ยุคเก่านะครับ อีกส่วนอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ จะเป็น YZY นะครับ ชื่อรุ่นนั่นเอง รูปทรงของตัว Yeezy เมื่อทำออกมาเป็นรองเท้าฟุตบอลแล้วโหมันดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็เข้ากับรูปเท้าเป็นอย่างมากนะครับ แล้วลักษณะบริเวณที่ไม่มีลิ้นรองเท้าตรงนี้นะฮะ ที่ขึ้นไปถึงตัวนี่ครับ ตัวข้อเท้าเนี่ยโหช่วยหุ้มกระชับบริเวณหน้าเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนหน้าท้ายนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ จะมีบริเวณด้านหลังนะครับ ที่จะช่วยดึงเวลาเราสวมใส่ให้สวมใส่ได้ง่ายๆขึ้นนะครับ ดึงตรงนี้ได้เลย แล้วก็เมื่อดูโดยรวมแล้ว โอ้โห เป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ทาง Adidas อะน่าผลิตออกมา ผมว่างั้นนะ โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับ สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูพื้นกันหน่อย พื้นเนี่ยเป็นพื้นของตัว Adidas เอ ซี อี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ใครเคยดูผมรีวิวมาก็น่าจะเคยเห็นหน้าค่าตาเจ้าตัวนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือชุดพื้นที่เป็นลักษณะของ เอ่อ ประเภทปุ่ม เอ จี และ เอฟ จี นะครับ ก็คือพื้นแบบเนี้ยสามารถใส่เล่นได้ทั้งหญ้าแท้หญ้าเทียมเลยนะครับ โดยการวางปุ่มเนี่ยครึ่งหลังนะครับ บริเวณนี้ขึ้นไป เอ่อ ตรงนี้นะครับจะมีการวางปุ่มแบบทั่วไปก็คือแบบรองเท้าฟุตบอลมีสี่ปุ่มท้ายนะครับ เป็นปุ่มกลมนะครับ ส่วนครึ่งหน้าเนี่ยเนื่องจากเป็นตัวรองเท้าสายประเภทพื้นแบบรองเท้าสาย control นะครับ ตัวนี้ได้ใส่ปุ่มมาให้เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ฮะ เต็มเลยครับ แต่จะมีปุ่มหลักอยู่หกปุ่มด้านข้างนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่าง เปรียบเสมือนเป็นประเภท เอ่อ การผสมผสานปุ่มระหว่างรองเท้าสตั๊ด และก็รองเท้าร้อยปุ่มนั่นเองครับ ทีนี้ปุ่มแบบนี้มันดียังไงนะครับ ปุ่มแบบนี้มันสามารถใส่ได้ทั้งหญ้าแท้หญ้าเทียมนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาที่เรามีปุ่มเยอะๆเนี่ย การกระจายน้ำหนักของปุ่มเนี่ยมันดีมากๆครับ ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเมื่อยฝ่าเท้าหรือว่าส้นเท้าลดอาการบาดเจ็บของเข่าของข้อเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ฮะชุดพื้นอันนี้ได้รับการยอมรับมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ กับตัว Adidas เอ ซี ดี เอ ซี อี Adidas แปด นะครับ ตัว สิบหก สิบห้าจุดหนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็มี สิบหกจุดหนึ่ง ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวต่อๆไปด้วยนะครับ ไม่ ใครที่ได้เห็นแล้วก็ติดตามผมอยู่ในช่องทาง Facebook นะครับ ผมบอกไว้ว่าจะเอาไปรีวิวเทสมานี่ครับ ตัวนี้เอาไปใส่มาเรียบร้อยนะครับ สภาพก็เปื้อนฝุ่นเปื้อนดินมา เพราะว่าผมเอาไปลองกับสนาม เอ่อ หญ้าแท้ที่บอกตรงๆว่าไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะฮะ ผมเอาสีดำไปลองครับ นี่ครับ ผมจะบอก ฟีลลิ่ง ในการใส่แล้วก็ความรู้สึกจริงๆเลยในการใส่ให้ให้ฟังกันนะครับ คือรองเท้าเนี่ย ผมใส่คู่นี้นะครับ เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้รองเท้าเนี่ย เนื่องจากว่ามัน มันเป็นลักษณะเนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้า ถ้าอยากจะให้กระชับจริงๆเนี่ย เอ่อ ผมแนะนำว่าน่าจะลดไซส์สักครึ่งหนึ่งถึงจะดีนะครับ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด เนี่ย พอเวลาผมสวมใส่ไปจริงๆแล้วเนี่ย มีลักษณะพอเวลาเล่นไปสัก สักระยะหนึ่งเนี่ย มีอาการหลวมของตัวรองเท้าให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะมัน มันยืดหยุ่นออกมาอีกนะฮะ นะครับ ตัว ตัวผ้ามันยืดหยุ่นได้นะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันตรง ตรงไซส์ แล้ววัสดุ Primeknit เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห มัน มันยืดหยุ่นแล้วมันเบา เบามากๆครับ เบากลายเป็นรองเท้าคู่นี้ถึง ถึงจะใช้พื้นแบบตัวสาย control นะครับ ตัว สิบหกจุดหนึ่ง เนี่ย ปุ่มเพียบเลยนะฮะ พื้นเต็มเลย แต่ว่าเบา เบามากๆครับ ถ้าเปลี่ยนพื้นเป็น ผมว่าถ้าเปลี่ยนพื้นเป็นตัวของ เอ่อ Adidas X นะ เบากว่านี้อีก โอ้ย มันเบาแบบ เบาไปเลยครับ เบากว่า เอฟ ห้าสิบ อันนี้ผม confirm เลยนะครับ เบากว่า เอฟ ห้าสิบ เนี่ยฮะ ตัวนี้ เวลาสวมใส่นะครับ จะให้ feeling ที่กระชับนะครับ ถ้าเรามัดเชือกเต็มๆแล้วนะฮะ กระชับดีมากๆ และที่สำคัญเลย โอ้โห มันยิงเข้าข้อมากครับ เพราะว่าลักษณะตัว Primeknit เองเนี่ย มันจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับถุงเท้านะฮะ เวลาเราสวมใส่เนี่ย มันก็จะรู้สึกเป็นเนื้อเดียวกันกับเท้าเราเลย เวลาผมยิงจะปุ้ม มันตูมตูม แม้แต่ขนาดโดนช่วงหน้าเท้านะครับ ไม่เต็มข้อไม่อะไรเนี่ย ลูกฟุตบอลก็ออกไปแรงครับ อ่า เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีอะไรมาป้องกันระหว่างเรากับเท้าเรา มันทำให้ระหว่างแรงส่งจากเท้าเราไปถึงลูกฟุตบอลเนี่ย มันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดง่ายๆยิงแรงขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อใส่รองเท้าประเภทนี้ หลายๆคนก็อาจจะพิสูจน์มาในประเภทของ เอ่อ รองเท้า Primeknit ที่เป็นรองเท้าฟุตบอลในตัวหนึ่งตัวสองนะครับ หรือเป็นประเภท เอ่อ รองเท้าถักที่เป็น Flyknit ของ Nike มา ก็จะรู้ดีว่ารองเท้าที่มันลักษณะผ้าถักแบบเนี้ย หรือว่ารองเท้าประเภท Mercurial ที่มีหนังบางๆเนี่ย มันช่วยให้เรายิงเข้าข้อได้ดีขึ้น อ่า ตัวนี้ผมนำไป test แล้วก็ค่อนข้างพอใจมากเกี่ยวกับการยิงแล้วก็ feeling ในการใส่นะครับ ส่วนพื้นไม่ต้องอธิบายครับ เพราะว่ารู้ดีกันอยู่ ปุ่มแบบนี้เนี่ยมันสามารถใส่เล่นได้ทั้งหญ้าแท้หญ้าเทียมเนี่ยผมใส่เล่นสนามดินนะ โอ้โห ไม่มีอาการเมื่อยฝ่าเท้าให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มฐานปุ่มบริเวณส้นเนี่ยมัน มันกว้างแล้วก็มีลักษณะใหญ่ มันก็ช่วยกระจายน้ำหนักให้ดีนะครับ โดยรวมผมบอกเลยว่ารองเท้ารุ่นนี้นะ Adidas น่าทำมาจำหน่ายจริงๆนะ <laughs> อาจจะปรับรูปลักษณ์อีกสักนิดหน่อยนะครับ ว่าใช้รูปทรงแบบนี้มันดูสวยดีนะครับผม ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ในช่องทาง YouTube แล้วก็ติดตามกันใน Facebook นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ บอกเลยนะครับ สามารถซื้อไปลองสวมใส่กันดูได้ เท่ด้วยสวยด้วยบอกเลยนะครับ เป็น โอ้โห ไปถามกันทุกคนน่ะ เฮ้ย รองเท้าอะไรอ่ะ ใช่ป่ะ เพราะมันไม่มีไง เนี่ยฮะ มันเป็นตัว create ขึ้นมา ทาง Adidas ไม่มีผลิตไง เอาไปลองดูครับผม แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนของแท้นะครับ ทั้ง Adidas Nike Puma Mizuno อะไรนะครับ เอารองเท้าประเภทสินค้า Copy เนี่ยเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นเองนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิว Adidas Boost Soccer Yeezy สามห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ